สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลย อยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่ฝนหยิบยกนำมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวสาร กิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยสำหรับข่าวแรกของวันนี้นะคะ ไปดูกันที่การรับรางวัลนะคะของทางราชมงคลพระนครค่ะ ที่ได้คว้าอันดับที่สามของประเทศเลยนะคะ ในสถานศึกษาที่มีอัตราการชำระหนี้กยศ.ดีที่สุดค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาแข่งเพ็ญแขนะคะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา พร้อมด้วยคุณมาริกาวีระไสยค่ะ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาของราชมงคลพระนครค่ะ โดยทั้งสองท่านนะคะ ก็ได้เป็นตัวแทนของมหาวิทยาลัย เข้าร่วมพิธีรับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่สถานศึกษาระดับอุดมศึกษา และระดับอาชีวศึกษาที่มีอัตราการชำระหนี้ดีที่สุด ยี่สิบห้า อันดับแรกของประเทศเลยค่ะ โดยมีนายลาวรนแสงสนิทนะคะ ปลัดกระทรวงการคลังค่ะ เป็นประธานกรรมการกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.เป็นประธานมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ แล้วก็ได้กล่าวแสดงความยินดีแก่สถานศึกษาระดับอุดมศึกษา และระดับอาชีวศึกษาจำนวน ห้าสิบ แห่งที่เข้าร่วมรับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ โดยทางราชมงคลพระนครของเรานะคะ ก็เรียกได้ว่าได้ไต่อันดับนะคะ ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่สาม ที่มีอัตราการชำระหนี้กองทุนกยศ.ดีที่สุดเลยนะคะ จาก ยี่สิบห้า อันดับแรกของประเทศค่ะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราจะอยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ นะคะ และอันดับที่หนึ่งในกลุ่มราชมงคลเลย โดยราชมงคลพระนครค่ะของเราเองนะคะ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของบทบาทของสถาบันการศึกษาที่ต้องปลูกฝังคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมให้กับผู้กู้ยืมให้เป็นเยาวชนที่ดีนะคะ และก็บ่มเพาะผู้กู้ยืมให้ได้มีวินัยทางการเงินค่ะ ตลอดจนมีจิตสำนึกนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบในการชำระหนี้ของกองทุน ซึ่งก็ส่งผลให้กองทุนนะคะ ได้รับชำระเงินคืนกลับมาหมุนเวียนนะคะ ซึ่งก็จะเพียงพอในการส่งต่อโอกาสดีๆทางการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษารุ่นต่อไปนั่นเองค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ขณะนี้นะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็กำลังเปิดรับสมัครผู้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หก ประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะ แล้วก็ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือว่าปวส มาเข้าศึกษาต่อนะคะ ระดับปริญญาตรีทั้งเก้าคณะของมหาวิทยาลัยในรอบรับตรงรอบที่สองนะคะ กว่า สองพัน ที่นั่งเลย โดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ พร้อมกับลดค่าสมัครสอบนะคะ ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับเยาวชนได้เข้าสู่ระบบการศึกษาที่สูงขึ้นนะคะ ทางมหาวิทยาลัยก็ได้สนับสนุนทุนต่างๆให้กับนักศึกษาในแต่ละปีด้วย นอกจาก นอกจากกองทุนกยศแล้วนะคะ เราก็ยังมีทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาของราชมงคลพระนครด้วย ไม่ว่าจะเป็นทุนเรียนดี ทุนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทุนความประพฤติดี ทุนการศึกษาบุคคลผู้สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย ทุนการศึกษาบุคคลที่มีความสามารถทางศิลปะการแสดง ดนตรี กีฬาโดดเด่น แล้วก็ยังมีทุนภายนอกนะคะ จากองค์กรแล้วก็หน่วยงานภายนอกนะคะ ที่คอยให้การสนับสนุนการศึกษาให้มหาวิทยาลัยของเราอีกมากมายเลยทีเดียว รวมไปถึงกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาเองนะคะ ก็จะช่วยให้นักศึกษาทุกคนนั้นเข้าถึงระบบการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมกันมากขึ้น ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรัทธาเองก็บอกนะคะว่าโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอเชิญชวนนักศึกษารุ่นพี่นะคะ ให้เห็นความสำคัญในการส่งคืนเงินกองทุนเพื่อการศึกษาด้วย เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับรุ่นน้องต่อไปนะคะ ได้มีโอกาสทางการศึกษามากขึ้น เรียกได้ว่ากองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษานั้นเป็นอีกหนึ่งกองทุนเลยนะคะ ที่อยู่คู่กับระบบการศึกษาของไทยเรา เด็กๆหลายคนนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนต่อได้นะคะ เพราะว่ามีทุนทางด้านของกยศ คอยสนับสนุนทั้งในเรื่องของค่าเทอม แล้วก็ในเรื่องของค่าอยู่ค่ากินนะคะ ในระหว่างเดือนด้วย แต่หากว่าในอดีตเนี่ยมีคนส่งคืนเงินเนี่ยน้อยมากๆเลย ทำให้เด็กรุ่นหลังๆนะคะ ไม่ได้รับโอกาสดีๆจากกยศนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย เราก็ขออยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ผู้ที่เรียนจบไปแล้ว ทำงานแล้ว มีงานทำแล้วนะคะ แล้วก็เคยเป็นผู้ที่กู้ยืมเงินจากกยศมานะคะ อยากจะให้เชิญชวนนะคะ ให้ทุกท่านนั้นมาส่งคืนเงินคืนกับกองทุนนะคะ เพื่อที่กองทุนจะได้มีเงินหมุนเวียนนะคะ ให้กับเด็กๆรุ่นต่อๆไปได้มีโอกาสทางการศึกษาทัดเทียมกันมากยิ่งขึ้นไปด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อนะคะ ที่ผู้บริหารของราชมงคลพระนครค่ะ ที่ได้มาประชุมร่วมกันนะคะ ในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ ยกระดับมหาวิทยาลัยสู่มาตรฐานสากลค่ะ โดยดร.ณพวรพล รัศดีวัชรบุญนะคะ อธิการบดีของราชมงคลพระนครค่ะ ได้เป็นประธานเปิดโครงการศึกษาดูงาน และอบรมเชิงปฏิบัติการด้านเป้าหมายยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ซึ่งจัดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ที่โรงแรมธาราวดีรีสอร์ท จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ โดยมีผู้บริหารนะคะ แล้วก็บุคลากรเข้าร่วมโครงการกว่า สี่สิบเจ็ด คนด้วยกัน ซึ่งโครงการครั้งนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพ การเรียนการสอนนะคะ แล้วก็เป็นการบริหารจัดการให้ได้มีประสิทธิภาพ สี่ เป้าหมายด้วยกันโดยเป้าหมายแรกของเรานะคะ ก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะมีเป้าหมายผลการประเมิน คิว เอส Star Rating ได้ระดับ ห้า ดาวนะคะ สอง นะคะ เป้าหมายก็คือคะแนนการประเมิน ยู ไอ Green Metric World University Ranking นะคะ ให้ได้ หนึ่งหมื่น คะแนน เป้าหมายที่สามค่ะ ก็คือเป้าหมายการรับนักศึกษาใหม่จำนวน เจ็ดพัน คน แล้วก็สุดท้ายนะคะจะเป็นเป้าหมายความพึงพอใจด้าน Happy University นะคะของมหาวิทยาลัยที่ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะได้ให้ค่าเฉลี่ยมากกว่า สี่จุดห้าหนึ่ง คะแนนนั่นเองค่ะ ซึ่งในการอบรมครั้งนี้นะคะได้รับเกียรติจากพลโทชัยณรงค์กิจรุ่งโรจน์เจริญค่ะ อุปนายกสภามหาวิทยาลัยทำหน้าที่แทนนายกสภามหาวิทยาลัยค่ะและผู้ช่วยศาสตราจารย์กมลพรหมเล่าวันนะคะ นายกสมาคมศิษย์เก่าของราชมงคลพระนคร ได้ร่วมกันเสวนานะคะในหัวข้อ แนวทางการพัฒนามหาวิทยาลัยร่วมกัน สาม ฝ่าย นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเป้าหมายที่น่าสนใจอยู่อีกหลากหลายกิจกรรมเลย ไม่ว่าจะเป็นการบรรยายนะคะ การทำกิจกรรมพัฒนากลุ่มสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อ วี อาร์ วัน ค่ะ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมควรโพทองและคณะเป็นวิทยากรแนะนำแนวทางในการวางแผน แล้วก็การทำงานเป็นทีม สร้างแรงบันดาลใจค่ะ การขับเคลื่อนทางความคิดนะคะ การกระทำที่พึงประสงค์ เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จค่ะ การบรรยายนะคะในหัวข้อแผนกลยุทธ์การพัฒนามหาวิทยาลัย แล้วก็การพัฒนามหาวิทยาลัยสู่ความยั่งยืนด้วย โดยดอกเตอร์ณัฐวรพล รัศริวัชรบุญค่ะ ท่านอธิการบดีของราชมงคลพระนครนะคะ ก็ได้มีการบรรยายด้วยนะคะในหัวข้อเป้าหมายยุทธศาสตร์แผนการดำเนินงานในการจัดอันดับ คิว เอส Star Rating ห้า ดาวค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปรินทร์บุญกรณิตนะคะ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารวิจัยและพัฒนานวัตกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กฤษ เจ็ดวรรณะค่ะ รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและกายภาพนะคะ บรรยายในหัวข้อ เป้าหมายยุทธศาสตร์และแผนดำเนินงานการจัดอันดับ ยู ไอ Green Matrix World University Ranking หนึ่งหมื่น คะแนนค่ะและหัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการบรรยายในหัวข้อเรื่อง เป้าหมายยุทธศาสตร์แผนการดำเนินงานในการรับนักศึกษาใหม่จำนวน เจ็ดพัน คนค่ะ โดยรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ณัฐโชติ รักไทยเจริญชีพ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการนะคะ แล้วก็พัฒนาคณาจารย์ และอาจารย์ ดอกเตอร์คมเขตเพชรรัตน์ค่ะ ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคล บรรยายในหัวข้อเป้าหมายแผนการดำเนินงานในการสร้างมหาวิทยาลัยแห่งความสุข Happy University ค่าเฉลี่ยความพึงพอใจอยู่ในระดับ สี่จุดห้าหนึ่ง นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าการที่ได้ไปอบรมกันในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อพัฒนามหาวิทยาลัยให้ก้าวไปข้างหน้าทัดเทียมกับระดับสากลให้ได้ในอนาคตค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมนะคะ ที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนคร ที่เราได้หยิบยกนำมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้ค่ะ สามารถติดตามรับฟังรายการของเราได้นะคะ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ